Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับคนที่เกิดในชาวราศีกันย์ ลัคนาราศีกันย์ สามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้นะเรามาดูดวงภาพรวมดวงชะตาชาวราศีกันย์ ประจำช่วงเดือนธันวาคมส่งท้ายปีกันแล้วนะคะ วันนี้ฮายขอพูดเรื่องดาวจรนะ ประจำราศีกันย์นะคะ ช่วงเดือนธันวาคมกันด้วยนิดนึงละกันนะ เพราะว่าส่งท้ายปีกันแล้วนะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนาราศีกันย์นะ ในเดือนธันวาคมนี้เนี่ย ดาวพุธจะอยู่ในราศีธนูตั้งแต่ช่วงเดือนต้นเดือนธันวาคมนะคะ มันก็จะส่งผลในเรื่องของการสื่อสารการเจรจาเนี่ยนะคะ หรือว่าใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางต่างประเทศ การที่จะต้องเดินทางอยู่ตลอดเวลา การที่จะต้องติดต่อประสานงานกับทางไกล หรือว่าทำงานบนโลกออนไลน์ที่จะต้องใช้แอปพลิเคชันในการทำงานต่างๆนะคะ Facebook หรือว่า LINE คือช่องทางต่างๆที่มันเป็นการสื่อสารทางไกลเนี่ย จะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะคะสำหรับชาวราศีกันย์นะ หรือหากช่วงนี้นะคะ ใครที่ต้องทำงานยิ่งเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างโดดเด่นมากๆนะคะ ไม่ว่าจะพูดคุยสื่อสารต่อรองการใดข่าวดีสำหรับจากทางไกลนะคะ ก็มีโอกาสที่คุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้รับข่าวดีเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ดาวศุกร์เนี่ยในตั้งแต่ประมาณต้นเดือนนะคะ ธันวาคม จะอยู่ในราศีมังกรนะ แล้วก็จะเคลื่อนย้ายไปราศีกุมประมาณสักช่วงปลายเดือน มันก็จะส่งผลให้เรื่องความรักของคุณหรือว่าการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะคะ การเข้าสังคมเนี่ยค่อนข้างที่จะไปในทิศทางที่ดีนะคะ การได้รับความรัก การได้รับความเมตตา ไม่ว่าจะจากใครก็ตามคุณจะรู้สึกว่าชีวิตคุณมันค่อนข้างมีความง่าย มีความราบรื่น เนื่องจากว่าทุกอย่างก็ค่อนข้างที่จะเป็นใจมีแรงสนับสนุนที่ดีนะคะ และดาวพฤหัสเนี่ยจะเคลื่อนอยู่ในราศีพิจิก ก็จะส่งผลดีเกี่ยวกับในเรื่องของคุณจะมีความคิดในการอยากที่จะศึกษาหาความรู้ทำอะไรใหม่ๆ ต่อยอดจากสิ่งเดิมที่คุณทำเพื่อให้มันมีความทันสมัยให้มันมีความก้าวหน้านะคะ ปรับเปลี่ยนมุมมองเกิดขึ้น หรือถ้าใครนะจะเดินทางไปต่างประเทศช่วงนี้เนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่นะคะ เวลาเราไปเมืองนอกไปต่างประเทศเราก็จะไปเห็นอะไรใหม่ๆ เป็นความรู้ใหม่ เป็นสิ่งใหม่ๆที่เราอยากจะเอามาพัฒนาตัวเอง หรือช่วงนี้นะคะ ชาวราศีกันย์ ใครที่กำลังจะไปเรียนไปทำงานต่างประเทศเนี่ย คืออะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการเรียนการศึกษาการเรียนรู้เนี่ย คือค่อนข้างโดดเด่นมากๆเลยนะคะ หรือในช่วงนี้นะ ถ้าเราไม่มีโอกาสได้เดินทางไปเนาะ มันก็บ่งบอกว่าคุณจะสนใจอะไรที่เกี่ยวข้องกับเว็บไซต์ทางต่างประเทศมากขึ้นนะ ความรู้จากพวกฝรั่งจากพวกต่างชาติอะไรแบบนี้นะคะ มากขึ้นกว่าเดิม อ่ะ ขอดูพลังงานของไพ่ยิปซีของชาวราศีกันย์นิดนึงนะคะว่า พลังงานของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะใบแรกมาเลยค่ะชาวราศีกันช่วงนี้เป็นช่วงที่จะค่อนข้างเก็บเนื้อเก็บตัวนิดนึงเนาะไม่ค่อยอยากจะสุงสิงวุ่นวายกับใครนะคะรู้สึกอยากพักรู้สึกว่าอยากจะ พักผ่อนมันอาจจะมีเรื่องของความเหนื่อยล้าความอ่อนล้าความล้านะคะหลายอย่างที่เราเผชิญมาปัญหาต่างๆที่เราจะต้องจัดการหรือว่าความรับผิดชอบที่คุณมีคือมันก็ค่อนข้างที่จะ แน่นอนอยู่แล้วว่าเราจะต้องจัดการรับผิดชอบแต่ด้วยมันก็ยังไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาอะไรได้หรือ มันรู้อยู่แล้วอะว่ายังไงก็จะต้องทำอะซึ่งเดือนนี้ธันวาคมอะคือเราจะเหนื่อยมากๆพอสมควรนะคะไม่ค่อยอยากจะออกไปวุ่นวายกับใครนะแล้วสิ่งที่คุณทำเนี่ยในช่วงเดือนธันวาคมนี้มันก็เจอแต่เรื่องยากๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะได้ทำงานกับคนที่ยากมากขึ้นได้ทำงานกับคนที่ดื้อหรือคนกับ อยู่กับคนที่เขามีความรู้มีประสบการณ์อยู่กับคนที่มีอีโก้จะต้องจัดการสิ่งยากๆนะคะคือมันมีเรื่องที่ให้คุณต้องได้รับมือจนบางทีก็อย่างที่บอกเนาะด้วยหลายๆอย่างมันค่อนข้างที่จะท้าทายก็ทำให้คุณเหนื่อยนะคะยังไม่ค่อยอยากจะมีอารมณ์อยากจะจัดการเท่าไหร่นะมีเด็กดาบมามีเรื่องให้คุณรู้สึกว่าหงุดหงิดใจ มีเรื่องให้คุณรู้สึกว่าไม่ค่อยพอใจเท่าที่ควรนะปัญหานะคะ หน้าที่การงานบางท่านคิดอยากที่จะเปลี่ยนงานอยากจะหยุดงานอยากจะลาพักร้อนกิจการหน้าที่การงานที่ทำต่างๆก็รู้สึกว่าอยากจะหยุดทำนะบางท่านก็คืออยากจะออกจากงานหยุดงานไปทำงานเมืองนอกไปอยู่เมืองนอกเนาะหรือนะคะถ้าไปไม่ได้จริงๆเนี่ยมันก็บ่งบอกว่าคุณอยากจะหยุดทำคุณอยากจะไปหาไอเดียใหม่ๆก่อนอยากจะไปดูก่อนว่าบนโลกออนไลน์ตอนนี้เขาทำอะไรกันไปถึงไหนแล้วเนี่ยไพ่คิงดาบอะค่ะไพ่ปัญหามันยังอยู่ นะคะปัญหา หลายๆอย่างที่คุณจะต้องจัดการหลายอย่างที่อาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจคุณด้วยนะอุปสรรคที่มันเข้ามาภาระที่คุณต้องรับผิดชอบก็ยังไม่สามารถที่จะปล่อยวางได้แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะต้องมีสมาธิมีความแบบกดดันมีสมาธิมีสติมีเหตุผลกับมันมากๆบางท่านเนี่ยต้องทำอะไรที่มันค่อนข้างต้องใช้ความรอบคอบสูงนะคะจะตัดสินใจจะทำอะไรโดยพลการก็ยังไม่ได้นะมันก็จะมีความเครียดมีความกังวลบางท่านเนี่ยจะรู้สึกเลยว่า คนรอบข้างก็อาจจะดูเหมือนกับมีความกลัวคุณมากขึ้นนะมีสามดาบมันมีพลังงานแห่งความผิดหวังเกิดขึ้นด้วยนะคะชาวราศีกันลัคนาราศีกัน มีปัญหาที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าผิดหวังหากรอคอยข่าวดีอะไรบางอย่างอยู่รอคอยที่จะทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังเหมือนกับว่าไม่ค่อยได้ดั่งใจกันไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าที่ควรนะคะไหว้วานใครก็ยังไม่ค่อยได้ ทุกอย่างยังจะต้องแบบลงมือทำด้วยตนเองต้องจัดการด้วยตนเองก็มีเรื่องให้รู้สึกหงุดหงิดใจอะในใจคือมันไม่ค่อยพอใจแต่ด้วยความที่คุณมีความเป็นผู้ใหญ่เนาะแล้วด้วยความเป็นชาวราศีกันนะคะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีความหนักแน่นมีความรอบคอบถ้าอันไหนที่เรารู้สึกว่ามันจำเป็นที่คุณจะต้องจัดการจริงๆต้องใช้ความรอบคอบจริงๆแล้วมันเครียดจริงๆมันก็ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีกระจิตกระใจอยากจะออกไปคุยกับใครนะอยากจะพักอยากจะลาพักร้อนอยู่คนเดียวไม่อยากที่จะเข้าสังคมเท่าที่ควรนะคะในช่วงนี้หรืออะไรที่มันไม่ค่อยได้ดั่งใจผิดหวังแบบนี้ค่ะมันก็ทำให้คุณไม่อยากจะเอาไปบอกใครไม่อยากจะให้ใครมาซ้ำเติมนะคะด้วยความที่คุณเนี่ยยังจะต้องใช้ความอดทนอยู่นะชาวราศีกันคุณยังปล่อยวางไม่ได้คุณยังปล่อยไม่ได้นะกิจการหน้าที่การทำมันก็ กิจการหน้าที่การงานที่ทำด้วยความที่คุณอาจจะมีลูกน้องนะคะมีค่าใช้จ่ายหรือมีสัญญาที่มันผูกมัดเอาไว้อยู่ทำให้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็คือต้องสู้ต่อไปสู้ต่อไปพร้อมๆกับปัญหาเนี่ยแหละสู้ต่อไปพร้อมๆกับอะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจเนี่ยแหละแต่ด้วยความที่ คุณเป็นคนที่สู้ไม่ถอยอยู่แล้วอะ แล้วคุณก็เป็นคนที่เนี่ยค่ะไม่ปล่อยใครเอาไว้กลางทางด้วยเนี่ยไม่ปล่อยภาระไม่ปล่อยอะไรให้มันเป็นแบบครึ่งๆกลางๆนะคะต้องทำให้หมดสัญญาต้องไปให้ถึงเป้าหมายไม่ว่าจะต้องเจอกับอุปสรรคใดก็ตามก็จะพยายามนะคะรับผิดชอบทุกๆอย่างให้ดีที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้นะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความมุ่งมั่นมุ่งมานะมีความรับผิดชอบต่อตนเองและต่อสังคมสูงมากๆหรืออะไรที่เราได้ตัดสินใจทำไปแล้วถึงแม้ว่าอาจจะมีคนไม่เห็นด้วยมีคนแบบไม่สนับสนุนแต่คุณก็พร้อมที่จะทำนะคะแต่ภายในช่วงประมาณปลายปีนะก็คือ สัปดาห์2สัปดาห์นะคะ ส่งท้ายปีเนี่ยมันจะได้รับข่าวดีความสำเร็จสมหวังความเหนื่อยที่คุณทำสิ่งที่คุณเผชิญมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็จะเห็นลู่ทางแห่งความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะสำหรับใครนะคือพลังงานของชาวราศีกันเนี่ยมันจะค่อนข้างเกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะหากทำงานเกี่ยวกับพวกการขนส่งการเดินทางเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆในช่วงต้นเดือนเนี่ยอาจจะเจอลูกน้องไม่ค่อยได้ดั่งใจเจอลูกค้าที่ไม่ค่อยดีเจออุปสรรคนะคะปัจจัยที่มันติดขัดอยู่บ้างหรือใครที่ทำงานค้าขายแต่ว่าเราต้องใช้ระบบ Delivery ต่างๆเนี่ยก็คือขนส่งมีปัญหาทำให้คุณเองก็มีเรื่องของ การต้องมาปรับปรุง เขาเรียกว่าแพคเกจจิ้งตัวเองใหม่คือปรับปรุงตัวเองใหม่อะปรับปรุงในสิ่งที่ตัวเองคือมันเป็นเรื่องหงุดหงิดใจอะค่ะที่มันไม่ใช่ความผิดของคุณแต่คุณจะต้องมารับมือมาจัดการพอเราเจอซ้ำๆเราก็รู้สึกเหนื่อยบางท่านคือแบบขี้เกียจทำต่อแต่ด้วยความที่มันหยุดไม่ได้เนาะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณลงทุนไปแล้วหรือว่ามันทำมาหลายสิบปีแล้วอ่ะมันจะมาจอดกลางทางมันจะมาแบบเลิกทำก็ไม่รู้จะไปทำอะไรเพราะฉะนั้นมันก็ต้องสู้ต่อไปนะคะชาวราศีกันนะมันจะเจอแหละความสำเร็จสมหวังนะแต่มันจะมาในช่วงประมาณปลายปีก็คือแบบช่วงสัปดาห์สุดท้ายนะคะที่เราจะเกิดความโชคดีเจอความโชคดีเกิดขึ้นนะหนึ่งเด็กถือเหรียญเนี่ยจะเริ่มมีรายได้เข้ามามีรายได้ ทางอื่นเข้ามาด้วยนะคะจะมีรายได้เข้ามามากกว่า1ช่องทางมีรายได้ใหม่ๆเข้ามานะคะหรือหากลงทุนทำอะไรที่มันเป็นการขยับขยายจากเดิมเนี่ยก็เริ่มจะเห็นถึงกำไรที่เข้ามาแต่ว่าเด็กเหรียญนะคะก็ไม่ได้เป็นกำไรที่มากมายนักแต่ถือว่าเป็นกำไรที่แบบสมน้ำสมเนื้อนะจะได้เริ่มจับเงินก้อนได้จับกำไรแล้วนะคะในช่วงนี้แต่ว่า ไพ่อัศวินถือไม้เท้าเนี่ยด้วยความที่เป็นชาวราศีกันค่ะคุณหยุดทำไม่ได้นะ คุณเป็นคนที่กลัวการไม่มีงานทำกลัวการไม่มั่นคงนะคะกลัวการได้อยู่เฉยๆอ่ะมันจะเหนื่อยแต่ว่ามันก็แค่อยากหยุดพักแต่มันไม่ได้อยากที่จะหยุดทำไปตลอดพลังงานของชาวราศีกันเนี่ยคือคุณจะได้ทำงานไปจนเกษียณเลยนะ ได้ทำงานไปจนแก่จนเฒ่าใครที่กำลังเรียนอยู่แล้วเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยเราท้อผลการเรียนไม่ได้ดั่งใจแต่ด้วยความที่คุณมีเป้าหมายอะค่ะคุณไม่ปล่อยให้ตัวเองต้องมา drop เรียนกลางทางอยู่แล้วหรือในสิ่งที่คุณทำอะคุณจะไม่มีการทิ้งอะไรไว้กลางทางคือมันไปแล้วมันต้องสุด มุ่งหมายจุดมุ่งหมายของคุณคือความสำเร็จเท่านั้นคือกลัวการไม่มีคุณค่ากับตัวเองนะคะคือเราก็จะดิ้นรนหานู่นหานี่ทำไปเรื่อยเราก็จะมีความขยันมีความกระตือรือร้นมากขึ้นยิ่งมันมีความเครียดยิ่งมันมีความกดดันมันยิ่งเป็นจุดที่ท้าทายความสามารถจุดที่ท้าทายความรู้สึกคุณด้วยนะคะ บทสรุปส่งท้ายเนี่ย2ถ้วยมาความสุขความสมหวังในสิ่งที่ได้ทำแล้วความรักก็โดดเด่นด้วยนะคะถึงแม้ว่าเราจะมี3ดาบมานะ มันบ่งบอกว่าอะไรที่เคยทำให้คุณผิดหวังเสียใจอะความรักบางท่านเจอกับเรื่องปัญหารักสามเศร้ามาตลอดทั้งชีวิตนะคะหรือว่าเจอกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยได้ดั่งใจเจอกับความรักที่บางทีเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะเสียสละความรู้สึกตัวเองเสียสละเพื่อที่จะทำให้ความรักมันมีความยั่งยืนเรารู้สึกเหนื่อยเรารู้สึกท้อในช่วงนี้นี่บอกเลยว่าคุณไม่ค่อยสนใจเรื่องความรักนะคะนะ บางท่านคนโสดอยู่เนี่ยเก็บตัวด้วยซ้ำไม่อยากที่จะออกไปพบเจอกับใครรู้สึกว่าไม่อยากที่จะเจอความรักครั้งใหม่แล้วก็รู้สึกว่าตนเองเนี่ยเป็นคนที่มีคุณค่ามีตัวเลือกพอที่จะพบเจอคนที่ดีและคนที่เหมาะสมคนที่คู่ควรคนที่สมบูรณ์แบบคนที่พร้อมไปด้วยนานานับประการนะคะแล้วคุณก็เด็กดาบอะเวลาใครที่เข้ามาจีบคุณน่ะคุณมีการตั้งคำถามคุณมีความไม่ค่อยเชื่อคุณรู้สึกว่าเขาจะเข้ามาหลอกคุณนะคะเพราะว่าคุณเองเนี่ยก็ผ่านความผิดหวังมาในระดับหนึ่งเนาะเวลาที่คุณรักใครสักคนหนึ่งมากๆคุณค่อนข้างที่จะทุ่มเทแต่พอคุณผิดหวังแล้วเนี่ยมันก็ทำให้คุณจะต้องรอบคอบกับการใช้ชีวิตคู่นะคะในการเลือกคู่ชีวิตแต่กระนั้นนะบอกเลยว่าคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเขาก็จะตามจีบคุณจนกว่าที่ว่าเขาจะได้คุณมาครอบครองนะคะแล้วก็จะมีโอกาสที่จะสมหวังนะสำหรับใครที่โสดอยู่จากเดิมที่เห็นแต่ว่าเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ได้ออกสังคมไม่ได้ไปไหนเลยในช่วงประมาณปลายเดือนนะคะเราจะได้เข้าสังคมได้พูดคุยกับผู้คนมากมายมากขึ้นได้ไปงานมงคลงานสังสรรค์ไปพบเจอกับคนที่ถูกใจนะคะบางทีเป็นคนใกล้ตัวนี่แหละเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะก็คือใกล้ชิดกันมารู้จักกันมาสนิทสนมกันมาได้ขยับสถานะเนี่ยนะคะเข้ามาจีบกันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีแลกเปลี่ยนความรู้สึกดีๆต่อกันกลายเป็นความรักนะก็มีโอกาสจะได้สละโสดเกิดขึ้นนะคะมีคนที่จะเข้ามาเอาปัญหาหัวใจต่างๆเนี่ย มารักษาคุณนะคะจากแผลใจที่คุณมีอยู่ความบอบช้ำความเจ็บปวดจะมีคนเข้ามารักษาหัวใจคุณนะคะแล้วก็เป็นการเข้ามาด้วยความชัดเจนเราได้พูดคุยกันแล้วเราสัมผัสได้ว่าเขามีความจริงใจจริงจังในการที่จะเข้ามาในชีวิตคุณสำหรับใครนะคะที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าช่วงต้นเดือนเนี่ยเราจะตึงๆกันนิดนึงจะมีการทะเลาะกันพูดคุยกันด้วยปัญหาที่ค่อนข้างงี่เง่าพอสมควรเนาะเป็นปัญหาเล็กน้อยนะเป็นปัญหาเล็กน้อยที่มันสามารถที่จะ มีประเด็นกันได้นะคะการทะเลาะกันพูดคุยกันถูกทำร้ายความรู้สึกนะมันมีความแบบไม่พอใจกันเกิดขึ้นจนพลังงานตัวคุณเองเนี่ยก็รู้สึกว่าเบื่อแฟนขี้เกียจคุยขี้เกียจเคลียร์ปัญหายังไม่ได้มีความคิดที่อยากจะเลิกลาอะไรนะคะอาจจะด้วยหลายๆอย่างเนาะเราผ่านกันมาเยอะมันก็เลยทำให้คุณเนี่ยอาจจะรู้นิสัยรู้เหมือนตัวตนของกันนะรู้กำพืชกันแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือด้วยความที่ชาวราศีกันย์คุณเป็นคนที่มีความอดทนสูงมากๆนะคะไม่ว่าจะเจออะไรก็ตามเนี่ยถ้าอันไหนที่คุณพอจะอดทนไหวแล้วเรายังไม่ได้รู้สึกว่ามันแย่ขนาดนั้นคือคุณก็จะไม่สนใจหลับหูหลับตาหรือ ไม่คุยกันไปเลยจะได้ไม่ต้องมามีประเด็นแต่พอคุณนิ่งปุ๊บเนี่ยแฟนนะคะคู่ชีวิตคนรักสามีภรรยาเนี่ยเกิดความกลัวจะเริ่มเอาใจใส่และเริ่มมีของมีค่ามาให้นะคะเริ่มให้ความสำคัญเริ่มอยากมาอยู่ใกล้ๆเริ่มเอาใจอยากได้อะไรก็หามาให้นะมันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับความรักมากขึ้นแล้วก็ได้รับการเอาใจใส่จนเรารู้สึกว่าเราก็เป็นคนที่มีค่าคนหนึ่งที่ได้รับความรักที่ดีจากคนรักจากคู่ชีวิตแฟนตามใจเอาใจใส่หาเวลาให้นะคะหรือถ้าไม่ได้หาเวลามาให้เวลามันไม่ตรงกันจริงๆเนี่ยก็บ่งบอกว่าเขาใส่ใจคุณเขารักษาน้ำใจคุณเขาให้ความสำคัญกับคุณมากขึ้นซึ่งมันจะทำให้คุณเนี่ยจะสดชื่นขึ้นเนาะไม่ต้องมารู้สึกแบบเจอเรื่องหงุดหงิดหัวใจนะคะประมาณนี้นะ การเงินเนี่ยจริงๆมันไม่ค่อยดีนักนะคะแต่มันก็ไม่ลำบากช่วงต้นเดือนเนี่ยจะนิ่งๆหน่อยแต่เงินจะเข้ามาหนักๆประมาณสักช่วงปลายปีนะใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะลูกค้าก็จะเข้ามาเยอะขึ้นรายได้ก็คือสามารถที่จะสร้างรายได้แบบเป็นกอบเป็นกำได้เลยนะคะใครรอโบนัสอยู่เนี่ยปลายปีเนี่ยไม่เกินคาดนะคะเป็นรายได้ที่ค่อนข้างสมน้ำสมเนื้อกับที่คุณตั้งใจทำงานมาตลอดทั้งปีด้วยเช่นเดียวกัน โอเคค่ะวันนี้ก็ขอบคุณนะคะในการรับชมรับฟังแต่เพียงเท่านี้นะหากชอบในการดูดวงส่วนตัวเดี๋ยวไฮจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างไม่ว่าจะเป็น LINE Facebook หรือ Instagram นะคะก็จะแปะเอาไว้ให้ทุกๆช่องทางเลยกดลิงก์กันเข้ามาได้นะใครชอบอ่านไพ่ไฮแบบนี้นะการอ่านไพ่แบบนี้กดหัวใจให้หน่อยนะกดไลค์กดนิ้วโป้งให้นะเป็นกำลังใจให้กันด้วยคอมเมนต์มาได้นะคะว่ามีเรื่องราวอะไรที่ตรงกับคุณวันนี้สวัสดีค่ะ